สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเรามาโรงเรียน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆมาเต้นแล้วก็ร้องเพลงกับคุณครูเลยนะคะ
เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์ มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน
สนุกไหมคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมเต้นแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาฝากคุณครูแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ สัปดาห์ต่อไปคุณครูจะมีเพลงอะไรมาฝากเด็กๆ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย